และนี่ก็คือตอนที่ผมเข้าห้องน้ำที่โรงเรียน ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับ ยังมีผู้ชมที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามผมอีกตั้ง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จุดสามเปอร์เซ็นต์ ขอฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
อีมึงรอก่อนดิเพื่อนกูคลี่อยู่ไอ้สัส
แต่มึงเข้านานแล้วนะไอ้เหี้ย
มาก่อนได้ก่อนดิเว้ย
มึงเข้าสองชั่วโมงแล้วกูขี้จะแตกแล้วเพื่อนไอ้เปรต
มึงก็ไปห้องน้ำที่อื่นดิเว้ย
ห้องน้ำที่อื่นมันเสียวเหนียวห้องเดียวห้องมึงเนี่ยที่ดีที่สุดแล้วเว้ยมึงออกมาเถอะ
สงสัยมึงเตรียมตัวตายไปแล้วสินะ กูเตือนมึงหลายครั้งแล้ว ว่าอย่ามากวนกูตอนที่ เกรียนไทม์
เทวดาของแม่เทวดาของแม่